เกิดเหตุสะเทือนขวัญในการชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชกของนักมวยในประเทศไอร์แลนด์นะคะเมื่อมีกลุ่มชายติดอาวุธบุกกราดยิงทำให้มีผู้เสียชีวิตค่ะ วันศุกร์ที่ผ่านมานะคะขณะที่เจมี่คาวานาดกับอันโตนิโอเจาเบนโตกำลังขึ้นชั่งน้ำหนักก่อนการชิงเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทขององค์กรมวยโลกในโรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงดับลินในไอร์แลนด์นะคะเกิดเหตุไม่คาดฝันค่ะมีกลุ่มผู้ก่อเหตุเปิดฉากยิงใส่กลุ่มผู้ชมที่มาร่วมงานทำให้ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์วิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและได้รับบาดเจ็บสองคนค่ะ ผู้เห็นเหตุการณ์นั้นเล่าว่ามีผู้ก่อเหตุจำนวนสองคนแต่งกายด้วยชุดตำรวจใส่หมวกและผ้าปิดบังใบหน้าพร้อมพกปืนอาก้าวิ่งเข้าไปในงานและยิงปืนนัดแรกขึ้นเพดานก่อนที่ทั้งคู่จะเริ่มกราดยิงไปที่ผู้ชมที่เข้าร่วมงาน นอกจากนี้ยังมีกลุ่มผู้ก่อเหตุอีกจำนวนหนึ่งนะคะ
Two executioners dressed in slugs police clothes officers threatening to Regency.
ที่ร่วมอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุวิ่งหนีขึ้นรถตู้ค่ะขณะที่ตำรวจพบว่ากลุ่มผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติดและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากความเหตุการณ์นี้นะคะก็เกิดขึ้นมาจากความขัดแย้งระหว่างขบวนการค้ายาเสพติดในประเทศด้านฝ่ายจัดการแข่งขันประกาศยกเลิกโปรแกรมการชกทันทีหลังเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะ